จริงๆก่อนอื่นคือคุณแค่จะต้องวาดก่อนค่ะ คุณจะต้องวาดก่อน วาดอะไรก่อนก็ได้ วาดดอกไม้ วาดใบไม้ วาดอะไรก่อนก็ได้ วันนี้เราจะวาดอะไรดีอ่ะ เขียนตัวหนังสือก็ได้ เดี๋ยวนะ ขอแบบดูหน่อย เอาอันนี้ก็ได้ เอาไฟล์นี้ให้ดู ก็คือ แต่ว่าถ้าเป็นของเรา เขียนเพิ่มใหม่ เขียนเพิ่ม เอาใหม่ ทุกคนจะได้แบบลองทำไปด้วยกัน เขียนอันนี้ก็ได้ ง่ายๆ be strong ใช้บัตรเรา ใช้บัตรเรา เซตติดปุ๊บ แต่เวลาเซตค่า ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปใช้อะไรนะคะ สมมุติว่าคุณจะเอาไปโพสเป็นแนวนอน ก็เปิดงานใหม่เป็นหน้า 16:9 ซึ่ง 16:9 มันจะเป็นแนวนอน พิกเซลมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ เดี๋ยวนึกก่อน มันอยู่ที่ถ้าสมมุติว่าเราจะไปโพสที่ Instagram อย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งบ๊อบก็จะใช้ ส่วนใหญ่บ๊อบจะชอบใช้ให้มันเป็น square ค่ะ 1:1 แต่ว่าเราต้องไปดูขนาด เราก็คือเซตขนาดงานใหม่ สมมุติว่าเราจะเอาไปโพสต์เป็นแนวนอน หรือว่าแนวตั้งที่ในโซเชียลต่างๆ อะไรเงี้ย คุณก็แค่เอาขนาดที่คุณจะใช้มาเซตค่าหน้ากระดาษเท่านั้น แล้วก็จัดการวาดรูป วาดปกติเลย วาดแบบธรรมดา วาดยังไม่ต้องแบบ วาดงานของเราแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ต้องมาที่ setting ตรงนี้ก่อน อ้าว ลืม ต้องมาที่ setting ตรงนี้ค่ะ วิดีโอ เห็นไหม เราต้องมาเปิด timeless ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ย ต้องมาเปิด timeless ไว้ เปิดไว้ก่อน แต่มันจะทำให้เรา auto เราแค่มา export ออกไปเราแค่มา export ออกไป แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มา เราเปิดไว้เสร็จปุ๊บ ทุกอันที่เราวาดค่ะ มันจะมีการเหมือน save เหมือนแบบ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการ export ออกไป แต่ข้อเสียคือมันอาจจะเต็มเร็วนะ ใน mem แต่คือบ๊อบก็ไม่เคยเช็คว่ามันลงเครื่องเราอยู่ตรงไหนหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เปิดแล้วเกิดอยากจะ export มันก็จะไม่มี record เอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำปุ๊บก็มาเปิดอันนี้ก่อนก็ได้ timeless record แล้วพอเราไม่ทำแล้วก็ปิดอย่างนั้นก็ได้ แพรมา เดี๋ยวกลับมาเรียนยังกลับไม่ถึงบ้านโอเค ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้ เขียนว่า อะไร be strong สีส้ม อ่ะ สีส้ม เอาคำอื่นดีไหม คำว่าอะไรดีอ่ะ หาคำอยู่ อ่ะ be strong ก็ได้ ONG ใช่ไหม โอ้ เขียนไม่สวยเลยอะ เอาใหม่ โอเค อันนี้ต้องตัวเล็กดิ ได้มาแล้ว be strong ถูกปะ ดู ถูก ตรงนี้เอาไอ้นั่นดีกว่า ลุง ทำไมเขาต้องทำลุงอย่างนี้ก็ไม่รู้ เขียนเลยทุกคน เขียนอะไรก็ได้ เพื่อที่เราจะทดลอง Time Lapse ของเรา ได้ลุงมาแล้ว อันนี้มีทริคให้เพิ่มนิดนึงนะคะ บางคนน่ะ ดีไซเนอร์บางคนน่ะ เขาจะไม่ใช้วิธีถมค่ะ เขาจะไม่ใช้วิธีโยนสีเข้ามาใส่ เพราะว่ามันจะมีรอยตรงเนี้ย ดีไซเนอร์บางคนน่ะเขาก็จะใช้วิธีระบายเอา เพราะว่าถ้าระบายอ่ะมันก็เก็บเนี้ยบได้โดยที่ไม่มีรอยแหว่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่ง เหตุผลว่าทำไมบางคนถึงระบาย บางคนถึงแบบไม่ใช้สีถมลงมา เพราะว่าอันนี้แหละ เพราะว่าถ้าเราจับสีมาเทใส่อ่ะ เนี่ยมันจะมีเหมือนมันไม่เนียนตรงเนี้ย เห็นปะ ถ้าเราจับสีมาเทใส่มันจะไม่ค่อยเนียน สวัสดีค่ะ เต้ ทันดีไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> นั่งเมาส์ไปก็ วันนี้จะพาทำ Time Lapse น่าจะรู้แล้วมั้ง จริงๆคืออาจจะไม่ได้ใช้งานแบบ เกี่ยวกับเรื่องการขายหรอก แต่ว่า อาจจะลองเอาไปทำในอันนั้นค่ะ ใน อะไรนะ Easy ที่เขาเดี๋ยวนี้เขามีให้เราใส่วิดีโอเพิ่มอ่ะ เห็นบางคนเขาใส่แล้วก็แบบเหมือนลูกค้าเข้ามาดูเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ว่าจะลองเอาไปใส่ดูเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้ทำเลย ลองทำแล้วแต่ว่า มันน่าจะต้องแก้ไซส์หรืออะไรสักอย่าง ป๊อปก็เลยยังไม่ได้แบบกลับเข้าไปต่อ แต่นักเรียนลองเอาไปดูเลยนะ แต่เวลาของการ ทำตัวเนี้ยอาจจะต้องนานๆหน่อย หมายถึงว่าตอนที่เวลาที่เราอะ เวลาที่เราใช้อะไรนะ เวลาที่เราใช้เป็นระยะเวลา Time Lapse เพราะ Time Lapse มันจะเร็วไง Time Lapse มันจะเร็ว แต่ว่าอันเนี้ยเราอาจจะต้องใช้ วาดให้นานขึ้น หรือต้องไปลงใน KineMaster เพิ่มค่ะ เดี๋ยวจะพาลงง่ายๆ ไม่ยาก ใส่แบบใส่เพลงใส่อะไรอย่างเงี้ย KineMaster ก็คือมันมีเวอร์ชั่นฟรี ใช้ได้เลย หนูใช้เครื่องมือ รูปมือช่วย อ๋อ ก็ได้นะ แต่เพราะว่าไอ้มือตัวเนี้ยมันจะเอาไว้ถูให้เนียนๆ แต่จริงๆก็คือถ้าเป็นบ๊อบบ๊อบก็ระบายเพิ่มแหละ ก็คือเราอาจจะถ้าเราใช้ตัวสีที่มาโยนใส่อะ เราอาจจะใช้วิธี โยนมาก่อนเทมาก่อน แล้วอันไหนมันแบบมันแหว่งเราก็ระบายเพิ่มเอา แค่นั้นเอง มันก็เร็วกว่าหน่อย อ่ะ ได้มาแล้ว เสร็จแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน <laughs> เพราะว่า <coughs> อ้าว ค้าง <laughs> ตายแล้วช่วงนี้รู้สึกเน็ตกระตุก เพราะว่า แบตกล้องหมด อ่ะ มา เนี่ยนิสัยไม่ดี จริงๆอ่ะน่าจะต้องเปลี่ยนก่อนที่จะเข้าสอนค่ะ แต่ชอบแบบอีกนิดนึงอ่ะ ทันแหละ ทันแหละ อะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะเป็นเช่นนี้แหละจ้ะ นักเรียนก็จะเห็นความ ชีวิตอันเรียลไทม์ของบ๊อบตลอดเวลา วาดรอเลยนะ วาดรอเลย จะเขียนตัวอักษรหรือเขียนอะไรก็ได้ วาดรูปดอกไม้ ใบไม้ ใบหญ้าอะไรเงี้ย มาทดลองทำค่ะ แต่ถ้าอยากให้มันนานๆยาวๆอ่ะ ก็ทำเยอะๆ มันก็จะเรคคอร์ดให้ทั้งหมด นี่คือบ๊อบจะไปอยู่กับคนแบบ ทุกอย่างต้อง perfect ไม่ได้จริงๆอันเนี้ย คือถ้าเป็นบางคนนะคลิปพวกนี้เขาจะเนียบมากเลย เขาจะแบบ ทุกอย่างต้องเป๊ะอะ <laughs> นี่ไงเขาถึงบอกว่าทำไปเรียนรู้กันไปนะจ๊ะ อันไหนที่มันผิดมันพลาดหรืออะไรเราก็ค่อยๆขยับค่อยๆปรับเอา เชื่อยังอะว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เห็นไหม <laughs> ถ่านก็แบตเตอรี่ก็หมดอยู่ตรงหน้านี่พอดี แล้วเราก็บอกนักเรียนว่าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่แป๊บนึง <laughs> อ่ะ มาแล้ว พอเราได้แบบนี้แล้วถูกไหม แต่อันนี้มันจะมีอันเก่ามาซ้อนด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นคุณจะใน Time Lapse อะมันจะเห็นอันนี้ด้วย อ่ะ มาปุ๊บ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ เราก็ export ค่ะ export เขาก็จะให้เลือกว่าจะเอาแค่ 30 วินาที หรือจะเอาทั้งหมด อ่ะ เอาทั้งหมดไปเลย ปึ๊บ อ่ะ เซฟลง อ่ะ save to video อีกหน่อยทุกสิ่งอย่างของบ๊อบมันก็จะเต็มหมดแหละ เพราะว่า ออฟไม่ได้ขยับขยายมันไปไหนเลย อ่ะ ทีนี้เราก็ไปเปิดดู มาแล้ว เห็นไหม มันจะมีทั้งหมดเลย เราลบเราอะไรมันก็จะมีหมด อันที่คุณเห็นตอนที่บ๊อบชอบโพสหน้าเพจอ่ะ ก็อันนี้แหละ จบ มาสาย ครูใช้ขาตั้งกล้องแบบไหนเหรอคะ ขาตั้งอะไรอะ ขาตั้ง top view เหรอ <laughs> เดี๋ยวรอนักเรียนตอบ ไม่สายหรอกแค่แบบเรียนไปจน จะจบแล้วอะ <laughs> พอเราได้เสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะใส่เพลงใช่ไหม ก็ไปที่นี่ค่ะ นี่ KineMaster ก็ KineMaster แหละ เอาสักอย่างหนึ่ง ครูต้องซื้อรุ่น 12 ใช่ ถูกต้อง กล้อง เดี๋ยวรอก่อน เขาบอกว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออก แต่ป๊อปไปถามเขาแล้วนะ ป๊อปถามวันนั้นอะที่ป๊อปไปอะ <laughs> ป๊อปถามใน iStudio อะ เขาบอกว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออกมา เขาบอกว่าอาจจะยังไม่มี แต่ถ้ามีน่าจะเป็นแบบ iPad Air ที่วันนั้นที่ป๊อปถามนะ เป็น iPad Air ไปถามมาเลยเห็นไหม ไปถามมาให้เลยกับปาก <laughs> ว่าจะมีรุ่นใหม่มาไหม เขาบอกอาจจะยังไม่มีค่ะ ถ้ามีน่าจะเป็นแบบรุ่น iPad Air ซึ่งแบบก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรา Top View ค่ะ ครูจัดสวยจังเลย อ๋อ โห กว่าจะมาถึงจุดนี้ มันก็เจ็บมาเยอะนะเมย์ อันนี้ก็เจ็บนะจริงๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ อ่ะ เราก็เปิดมาที่ KineMaster นะคะ คุณไปโหลดมาได้เลย ใช้กับiPad ก็ได้ ใช้กับมือถือก็ได้ มันไม่ต้อง ยังไม่ต้องเสียตังค่ะ มันจะมีแบบให้ใช้ฟรี เหมือนเดิม ฟรีก็คือ ใช้ได้ จำกัดเท่านั้นเอง แต่แค่ฟรีก็ได้แล้วนะ แล้วก็ฟรีมันจะติดลายน้ำโลโก้ของเขาอะ KineMaster ตรงเนี้ย มันจะติดโลโก้ของเขา แค่นั้นเอง แต่ ถ้าเราไม่ได้อะไรมากก็โอเค หรือจะเฉยๆไม่ใส่เพลงก็ได้ หรือจะเอาไปใส่เพลงในแบบพวก iMovie แบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่า iMovie คือว่าไม่ค่อยถนัดไง ไม่ค่อยถนัด แต่ iMovie ของเราอ่ะมันจะติดมาจากในเครื่อง เพราะไม่รู้ว่า บางคนบางอันน่ะ มันต้องซื้อเพิ่ม200แต่ว่าบางคนน่ะ เขาก็บอกว่าไม่ต้องซื้อมันมากับในตัว ของ Mac เลย ลองดูนะคะ ลองดู พูดถึง iMovie นะ อันนี้ เราก็จะไปเรียกวิดีโอเข้ามา เห็นไหมไซส์มันก็จะมีเนี่ยค่ะ ไซส์มันมีแค่นี้ 16:9 9:16 คือมันทำเพื่อมือถือเลยอะเพื่อโซเชียลมีเดียอีก KineMaster เนี่ย ปึ๊บก็เปิดขึ้นมา หน้าตามันก็จะขึ้นแบบเนี้ย เห็นไหม จากนั้นเราก็ไปที่ media ค่ะ เอาง่ายๆเลยนะ แล้วเราก็ไปที่งานของเราตะกี้ ปึ๊บ ไอ้ที่คุณเห็นตรงเนี้ย มันคือเฟรม เห็นไหม ขอใช้แอปอื่น บอกไหว interface มัน จีแต่นิ้วเขา iPad mini Gen 5 อ๋อ ได้ ใช้อันอื่นก็ได้ที่ใช้ได้ เพียงแค่อันนี้มันใส่เพลงได้ ลองเล่นคนลองเล่นดูก่อนนะคะ แต่ปกติป๊อปเอาโยนมาแค่นี้แหละ เสร็จแล้วก็ถ้าอันไหนที่ป๊อปไม่อยากได้ป๊อปก็จะตัดออก อย่างสมมติว่าป๊อปไม่อยากได้ตรงนี้ป๊อปก็จะตัดตรงกลางเนี้ยออกค่ะ จิ้มมันไปทีหนึ่งมันจะมีรูปกรรไกรเห็นไหม พอมันมีรูปกรรไกรปุ๊บเราก็แค่กดรูปกรรไกร เราก็แยกหัวอ่านเห็นไหม มันก็จะเป็น2อันละ ก็เราไม่อยากให้ตรงไหนมันขึ้น เราก็จะตัดตรงนั้นออก ถ้าป๊อปไม่อยากให้ตรงนี้ขึ้น ถ้าป๊อปไม่อยากให้ตรงนี้ขึ้นสมมุติ ก็ตัดตรงนี้ออก เห็นไหม มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ แล้วก็มาลบมันค่ะ ข้างๆเป็นถังขยะ ปึ๊บ เนี่ย ได้มาแล้ว เห็นไหม ทีนี้ ก็ไปใส่เสียง สิ่งแค่นี้เอง แค่ป๊อปต้องการเสียง แล้วก็ต้องการตัดเฟรมที่ไม่ต้องการที่จะไม่ใช้อะไรเงี้ย และไฟล์เสียงในนี้คือถูกลิขสิทธิ์มาแล้วค่ะ ถ้าเราไม่ได้เสียตังค์อ่ะ มันก็จะขึ้นไฟล์มาแบบไม่เยอะ แล้วก็ไปดูที่ร้านค่ะ ที่ตรงมุมบนที่เป็นหน้าร้านออนไลน์ของเขาอะนะ ป๊อป รอ ทำไมนานอะ ขอใช้แอปอื่น คีเนบอกไหว interface มันกระจิต แต่นิ้วเขาใหญ่ <laughs> น่าสงสาร <laughs> น่าสงสารหมูเตย หมูเตยใช้ปากกาไงลูก ให้ปากกาจิ้มเอาอ่ะ มันค้าง มันไม่เร็ว ใช่ เนี่ยในอันเนี้ยนะคะ ลองเข้าไปดูของพวกคุณน่ะ แล้วมันจะขึ้นเพลง ถ้าอันไหนที่เป็นฟรี เขาก็จะบอกว่าเป็นฟรี ถ้าอันไหนเป็นพรีเมียม เขาก็จะขึ้นเป็นพรีเมียมค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นพรีเมียม แค่นั้นเลย แต่ว่าของเราอะแค่ฟรีก็เยอะแล้วนะเพลงอะ แค่ฟรีก็เยอะแล้ว เนี่ยเราก็มาลองดูค่ะ มีเสียงปะเนี่ย เนี่ย แล้วก็เลือกเพลงที่มันดูใกล้เคียงกับงานเรา อันนี้แหละ กดเข้าไปเห็นไหม มีเพลงมาแล้ว ทีนี้ลอง play play หาเพลงไม่เจอ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen.
เห็นนะ แค่นี้เอง จบ ปึ๊บ เราก็ export ออกไป ปึ๊บ แค่นี้ จากนั้นมันก็จะลงเครื่องค่ะ ลงเครื่องทีนี้เราจะเอาไปส่งที่ไหน สมมุติว่าเราจะเอาไปส่งที่ อะไรนะ นึกก่อน <laughs> Etsy เราก็ลองเอาไปโพสที่ Etsy ดู แต่ Etsy เขาจะมีระยะความยาวจำกัดค่ะ เราก็อาจจะทำเฟรมตะเกียซ้ำ ให้มันซ้ำเนี่ย เราก็อาจจะ copy เฟรมด้านบนเนี่ย copy ตัวเฟรมงานของเราค่ะ ให้มันเล่นซ้ำ พอเรา copy ให้มันเล่นซ้ำปุ๊บ สัก2รอบอย่างเงี้ย แล้วก็ลองเอาไปโพสต์ดู แต่ต้องลองเช็คขนาดไฟล์ของเขาก่อนนะ ว่าเขาให้ตั้งขนาดไฟล์เท่าไหร่ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่1ต่อ1อะ แต่ว่าลองดูก่อน แต่อันนี้คือวิธีง่ายๆที่จะทำ Time Lapse ที่อยู่จากใน Procreate ให้มีเพลง จริงๆ คือถ้าไม่เอามาลงใน KineMaster อ่ะ มันก็แค่ไม่มีเพลง แล้วบางอันที่เราไม่อยากโชว์ เหมือนอันที่เรากำลังฝึกวาดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะติดมาด้วย เราก็จะใช้แค่วิธีเอาไว้มาตัดตรงที่ไม่อยากได้ออก แล้วอันไหนที่ อยากได้ หรือว่าไหนที่จะใช้ก็ยังคงอยู่ แล้วก็เอาเพลงใส่เข้าไป ก็จบ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจริงๆ เพียงแต่ว่าข้อเสียของ KineMaster คือมันเซต ขนาดงานได้แค่ 16:9 9:16 แล้วก็ 1:1 แต่ว่าถ้าเราอยากได้ไซส์อื่นน่ะ เราก็ไปปรับไซส์ที่แอปอื่นค่ะ ใช้แอปอื่นก็ได้ ก็ต้องออกไปจบกับแอปอื่น มันก็จะไม่จบที่นี่เท่านั้นเอง เห็นไหม นี่มันก็มาแล้ว มีเพลงแล้ว ไปดูกัน
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen.
เห็นไหม จบ แค่นี้เลย แค่นี้เลยเราก็จะได้ timelapse สั้นๆที่เป็นงานที่เราวาดในไฟล์นั้นๆอ่ะ มันจะ record ไว้ทั้งหมดเลย แต่ข้อเสียคือป๊อปว่าถ้าอันไหนคุณอยากจะทำ timelapse อ่ะ คุณอยากจะ record อ่ะ คุณก็ไปเปิด record แต่ถ้าอันไหนไม่อยาก record ไม่จำเป็นจะใช้ก็ปิดค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเปลือง